podcast เรื่องเล่าประสบการณ์ ตอน อานุภาพพระคาถาชินบัญชร พระคาถาชินบัญชร ถือว่าเป็นพระคาถาที่มีผู้คนจำนวนมากให้ความสำคัญ จะด้วยเหตุผลของแต่ละคนที่มีประสบการณ์ในอานุภาพของพระคาถาบทนี้อย่างไรนั้น แกะดำคัมภีร์ชีวิตจะไม่ขอแสดงความคิดเห็นสำหรับแกะดำคัมภีร์ชีวิต ใช้พระคาถาชินบัญชรบริกรรมแบบภาวนา ขณะปฏิบัติธรรม รวมไปถึงการใช้บริกรรม ขณะเดินธุดงค์หรือเข้าป่าหรือสถานที่อาถรรพ์ที่มีเหล่าอมนุษย์อยู่ และมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับแกะดำคัมภีร์ชีวิต นั่นก็คือการไปอนุเคราะห์ช่วยเหลือดวงวิญญาณ ผู้หญิงชาวลาวสองคนที่ป่าเมืองบางบด อำเภอกุฉินารายณ์ แกะดำคัมภีร์ชีวิตก็ใช้พระคาถาชินบัญชร สวด12 จบเพื่อเปิดทางให้ดวงวิญญาณของหญิงสาวชาวเมืองลาวทั้งคู่ ออกจากเมืองบางบด และสามารถนำดวงวิญญาณของทั้งคู่ข้ามแม่น้ำโขง ที่จังหวัดมุกดาหาร กลับสู่มาตุภูมิของเขาได้ ยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระคาถาชินบัญชรอีกมากมายหลายครั้ง ซึ่งแกะดำคัมภีร์ชีวิตเชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะเคยประสบกับตนเองมาเหมือนกันกับแกะดำคัมภีร์ชีวิต เรื่องเล่าก็คือเรื่องเล่า จะถือเอาเป็นจริงเลย ก็ไม่น่าจะใช่ ลองฟังดูนะ ว่าท่านได้สวดพระคาถาชินบัญชร แบบนี้หรือไม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอนันตจักกวาลัง ชีวิตังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอนันตจักกวาลังชีวิตังสรณังคัจฉามิ สังฆังอนันตจักกวาลังชีวิตังสรณังคัจฉามิ ปัญจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปะกาเสสิธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชะยมังคลัง ปัญจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปะกาเสสิธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชะยมังคลัง ปัญจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปะกาเสสิธัมมจักกังปวัตยิ เอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเตชะยะมังคะลัง เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจะสัมภาทังเวลังอสัพพตังติทัญจลังนิสินโนวาสยาโนวายาวัตสวิคตามิโทเอตังสติงกติเถยพรหมเมตังวิหารังอิทวาติติน จะอนุปกรรมศีลวาทัสเนสัมปโนกาเมสุวินยเกทังนิชาตุกัปปเสยังปุณเลติตินะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะปัญจพุทธานามามิหังอาปามัจจุปฏิมาสังอังกุสังวิทาปุกายปะอุปัสสชาสุเหปาสายโสโสสัสสะอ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 ะนิเตชะสุเนมภูจนาวิเว อสังวิสุโลกุสาภุปะอิสวาสุสุสวาอิกุสลธรรมาจิตติวิอติอิติปิโสภควาชยาสนากตาพุทธาเจตวามาลังสวหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสัพเพปฏิติตามหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิติโทเมหังพุทโธธัมโมทวิโรเจเน สังโฆปฏิติโตเมหังโอเลสัพพคุณากโลหัตเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจตกิเนโกตัญโจปิติปากสมิงโมคลานุจวามเกทกิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทลาหุโลกัสโปจามหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิเตปากสมิงสุริโยวปะพังกโลนิสินโนสิริสัมมโนโสภิโตมุนิปุงคโบกุมารกัสสโปเทโลเมเหสีจิตวาตโกโสเมหังวเตนิริจังปฏิทาสีคุณากโล พุนโนองคุลิมาโลจะอุปาลินันตสีวลีเทลาปัญจเมชาตนาลาเทติลกามะมะเสสาสีติมหาเทลาวิจิตาชินาสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตชินะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุลโตอาสีทกิเนเมตสุตกังตชัดกังปชตโตอาสี ว่ามีอังคุลิมาลกังคันธวละปริตัญจะอานานาทิยสุตกังอากาเสชตนังกาสิเสสาปากาลสัจตาชินานา นาวลสัญญตาสัตตปากาลลังกตา วาตาปิตาปิสัญชาตาภัยรัชตุปัตตวะเสสาวิริยังจันตุอนันตจินเตชสาวะสโตมิสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญจเลชินปัญจลมัชฌัมหิ วิหารันตังมหิตเลสัทธาปาเลตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภะเยเจวมันโตสุกุโตสุรโข ชินานุภาเวนะจิตุวัตโวธรรมานุภาเวนะจิตาสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโย สัทธรรมานุภาพปาลิโตจลามิชินปัญชเลติติ